สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับช่อง LanaNing อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ shopping haul กันเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ออกไปห้างหรือว่าออกไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้วก็สั่งของออนไลน์มาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างนะคะ อันนี้อย่างแรกเลยเป็น Treatment Wax เปลี่ยนสีผมของ Dipso นะคะทุกคน อันนี้เราสั่งมาจากใน Shopee ราคา 69 บาท สีที่สั่งมาเป็นสีน้ำเงินนะคะทุกคน ตัวเนี้ยคือเราไปเห็นรีวิวใน Twitter นะคะ เขาบอกว่ามันติดดีมากๆเลยทุกคน แบบสระผมมาประมาณ2 เดือนอะสีก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ แล้วก็เลยแบบน่าสนใจก็เลยเอามาลองดูดีกว่า เพราะว่าปกติเราชอบเป็นคนที่ชอบซื้อแบบ น้ำยาเปลี่ยนสีผมแบบเป็นโฟมอะแบบโฟมสระเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายดีนะคะ ไม่ต้องมาผสมอะไรเยอะแยะ ส่วนตัวเนี้ยก็ไม่ต้องผสมอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน ที่เราสั่งมาเป็นสีน้ำเงินอะเวลาบีบออกมาเนื้อครีมเขาอะมันก็เป็นสีน้ำเงินแบบ อย่างเงี้ย เห็นไหมทุกคนในกล้อง ไม่ต้องไปผสมอะไรเลยบีบใส่ถ้วย แล้วก็คนๆเอาแปรงอะหวีหวีหวีลงสีได้เลย แต่ว่าตอน สระนะคะทุกคน อยากแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือเวลาสระผมด้วย เพราะมันติดแบบติดดีมากจริงๆ ติดยันเล็บมือของเราอะ แบบประมาณ 3-4 วันนะก็ยังแนะนำให้ใส่ถุงมือสระผมอยู่นะคะ เพราะว่าสีมันจะออกมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันติดดีมากๆ เนื่องจากที่เราอะไม่อยากฟอกสีผมใช่ไหม เราก็เลยลงทับสีเดิมของเราไป ซึ่งสีเดิมที่เราย้อมอะมันคือสีน้ำตาล แล้วสีที่ได้เจอกับสีน้ำเงินอะมันก็เลยออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะทุกคน ในนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะ แต่เวลาเจอแสงข้างนอกคือมันจะออกเขียวกว่าในกล้องอีกนะคะทุกคน แบบยิ่งสระมันจะยิ่งสว่างขึ้นสว่างขึ้น แล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันติดดีมาก แล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียด้วย ด้วยความที่มันเป็นทรีทเมนต์ แล้วก็เวลาย้อมอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมของทรีทเมนต์ไม่แสบจมูกเลยค่ะทุกคน แบบอยากให้ไปลองดีมากๆเลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจน อันนี้เป็นคอลลาเจนของเกาหลีนะคะเป็นคอลลาเจนของ Samsung Farm อันนี้ก็เห็นรีวิวเขาว่าดีเหมือนกัน เพราะช่วยแบบเรื่องผิวใสขึ้น แล้วก็รอยดำรอยแดงสิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสั่งมาลองดู ตัวสีน้ำเงิน สีเขียวนี้นะคะ ตัวสีเขียวกับตัวสีชมพูอ่ะ มันเป็นสูตรเดียวกัน แต่ว่าตัวสีชมพูอ่ะ เหมือนเขาพัฒนามาให้มันแบบ มีวิตามินมีซินอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่าสูตรเดิมสูตรนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็สั่งมาจากร้านพี เดี๋ยวราคายังไงเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ จะเป็นโทนเนอร์ของคิวตัวนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีรีวิวเยอะว่าแบบช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น รอยดำรอยแดง แล้วก็ ความอักเสบของสิวอะไรอย่างเงี้ยช่วยลดลงให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้น มีคนมารีวิวใน Twitter ใน YouTube อะไรเงี้ยก็เยอะอยู่ เราก็เลยแบบซื้อมาลอง อันเนี้ยขนาดใหญ่สุดนะคะทุกคน 500 ml จาก King Power อันนี้ราคา 1,850 บาท แต่ว่าขนาดเล็กถ้าอยากทดลองมันก็มีขนาดจิ๋วทุกคนก็สามารถไปดูใน เว็บไซต์ของ Q หรือว่าแบบตามร้านค้าร้านพีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นรองพื้น อันนี้นะคะเป็นของ E2D จะเป็น Double Lasting Foundation นะคะ มี SPF 35 PA บวกบวกบวก ตัวนี้โดยส่วนตัวเราใช้อยู่แล้ว อันนี้ขวดเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจใหม่เพราะว่าขวดอะมันจะทรงเรียวแล้วก็ยาวกว่าเดิม ถ้าเกิดเป็นอันเก่าอะคือขวดมันจะเตี้ยกว่านี้แล้วก็มีขนาดอะกว้างกว่านี้หน่อยเป็นใหญ่ๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือสำหรับเราอะเราชอบมากๆเลยที่ติดใจก็คือตอนแรกเลยอะเราเห็น รีวิวอีกแล้วค่ะทุกคน เราเห็นรีวิวก็คือตัว cushion ของเขานะคะ ตัว cushion อะจะเนื้อบางกว่า เรารู้สึกว่าตัวรองพื้นอะเนื้อมันจะหนากว่านิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้หนามากเท่าไหร่ทาง่ายอยู่ แต่ว่าตัว cushion อะมันจะบาง แล้วก็ความปกปิดแล้วว่าแบบปกปิดโอเคเลยนะคะ ถ้าใครมีรอยแดงสิวอะไรเงี้ยแบบเราอะเราเป็นคนที่มีรอยสิวใช่ไหมเราก็จะลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ทับอีกที ก็ ปกปิดได้โอเคเลยนะทุกคน แล้วก็เราเป็นคนหน้ามันอะก็รู้สึกว่าก็อยู่ได้นะ เคยใช้ไปคอนเสิร์ตบางทันจำได้เลยตอนนั้นนะไปคอนเสิร์ตบางทันแต่งหน้าตั้งแต่8โมงเช้า แต่ว่าคอนเสิร์ตอะเริ่ม6โมงเย็น แล้วใช้ตัวนี้ไปอะก็คืออยู่แบบยาวเลยนะทุกคนแบบเลิกคอน 3-4 ทุ่มอะหน้าก็ยังเป๊ะอยู่จ้า <laughs> ก็คือใช้ดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปลอง แต่ว่าราคาในช็อปไทยอะอาจจะแพงนิดนึงนะทุกคน โดยส่วนตัวแล้วแบบ มันก็ราคาสูงเลยถ้าเกิดหาร้านพีได้ใน IG อะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนลองไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะร้าน ที่เราซื้อมา อันนี้เราสั่งจากใน Shopee มานะคะ แต่ตัว cushion ครั้งแรกเลยอะเราไปซื้อในช็อปที่ไทย ตลับ แล้วก็ รวมตลับด้วยอะ800 กว่าบาท แต่ถ้าสั่งแบบร้านพีอะไรเงี้ยมันน่าจะถูกกว่าเยอะอะเดี๋ยวเราจะแปะร้านที่เราซื้อให้ดู อันนี้ก็สั่งมาประมาณ 400 กว่าบาททุกคน ถ้าในช็อปก็นั่นแหละ 700-800 แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็น ตัวนี้ Bobbi Brown Extra Lip Tint นะคะ ตัวนี้ อันนี้คือที่เราสั่งมาเพราะว่า อันนี้ก็ได้จากร้านพีแล้วนะ ร้านพีอะทาง ช็อปนอกนะคะ ลดราคาอยู่เหลือ 590 บาท จำราคาไม่ได้ 590 หรือ 690 นี่แหละ เราก็เลยสั่งดีกว่า เพราะว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่น้องจองกุ๊ก เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะคะทุกคน เป็นรุ่นที่น้องจองกุ๊กใช้ แล้วก็เป็นสีที่น้องจองกุ๊กใช้ด้วย แล้วมันลดราคาแล้วก็แบบ สั่งเลยจ้า 1 แท่ง นี่นะคะ ตัวแท่งก็จะเป็นสีแบบนี้ เป็นสีอ่อนๆ ถ้าใครแบบไม่ชอบทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ มันน่าแบบจะออกสีแบบชมพูอ่อนๆนะทุกคน เป็นแบบธรรมชาติอยู่ สั่งมาเลยจ้า ถ้าเกิดในช็อปไทยอ่ะ ก็คือราคาจะอยู่ที่แท่งละ 1,450 บาทนะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากรอพีอยากไปซื้อในช็อปแบบได้ของเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปดูในช็อปของ Bobbi Brown ได้ ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น ของ Lily by Red อันนี้สั่งมานานแล้วแต่เราแบบเพิ่งมาทำคลิป แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย สั่งมาทั้งหมด 3 อันก็จะเป็นอายไลเนอร์ 1 แท่งแล้วก็มัสคาร่า 2 แท่งนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์ เราสั่งอายไลเนอร์สีน้ำตาลมาเบอร์ 02 เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลมากกว่าสีดำ เพราะรู้สึกว่าสีดำอะกรีดปลายตามันจะดูดุกว่า นี่ตัวแท่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หัวนะคะ เดี๋ยวจะลองทาที่มือให้ดู นี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะทุกคน เราชอบใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลมากกว่าโดยส่วนตัว แล้วก็ต่อไปอันนี้จะเป็นมาสคาร่า อันนี้จะเป็นเบอร์ 04 เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะทุกคน ก็คือวันไหนที่แบบ แต่งหน้าแบบใสๆโทนชมพูหวานๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลอ่ะ มันจะรู้สึกแบบให้ความรู้สึกเบากว่าสีดำ นี่นะคะตัวแปรง แต่น่าจะไม่เห็นสีหรอกว่ามันเป็นสีน้ำตาล ดูในกล้องน่าจะไม่ออกสีเท่าไหร่ แล้วก็อีกอันนึงที่เราสั่งมา ก็เป็นสีน้ำตาลแต่ว่าเป็นเบอร์ 02 นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น ออกน้ำตาลแดง อ้าว แกะผิดด้าน นี่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 มันจะเป็นสีน้ำตาลแดง ไม่รู้มันในกล้องไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมอ่ะ แต่ว่าอันนี้ตรงตูดก็จะเป็นแบบ สีน้ำตาลแดงแบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้ Mascara Fixer ตัวนี้เป็นของ Etude House นะคะ ตัวนี้เราจะใช้ปัดก่อนที่จะลงมาสคาร่านะคะ พอเวลาดัดขนตาเสร็จใช่ไหม เราก็จะลงตัว fixer เนี้ยลงไป แล้วก็ค่อยปัดมาสคาร่าทับอีกชั้นหนึ่ง คือมันจะช่วยให้มาสคาร่า อยู่ได้นานกว่าปกติแบบขนตามันจะไม่ตกอะ แบบมาสคาร่าอยู่ได้ทั้งวัน ตัวเนื้อมันก็จะเป็นเนื้อใสๆสีขาวๆแบบนี้นะคะทุกคน เราก็ปัดไปเลยแล้วก็รอให้มันแห้งสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยปัดมาสคาร่าทับอีกรอบหนึ่ง ตัวเนี้ยที่เราสั่งมาเพราะว่าอันเนี้ยเห็น น้องเยมใช้จ้าน้องเยม Red Velvet ก็คือตอนที่น้องใช้อะแล้วก็ถ่ายรูปลงนะใช่ไหมทุกคนแบบช่างเขาก็แต่งหน้าให้ใช่ไหมแล้วเขาก็จัดขนตาเป็นช่อๆแล้วก็คือ ขนตางอนดีมากเลยอะแล้วก็แบบเรารู้สึกแบบ สั่งมาลองมากดีกว่าแล้วก็เอามาใช้ก็รู้สึกว่ามันโอเคจริงๆทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ราคาไม่แพงจำราคาไม่ได้แต่เดี๋ยวแปะราคาไว้ให้ ต่อมาก็จะเป็นแว่นตา2อันนี่ค่ะทุกคนเป็นสีดำ อีกอันนึงก็เป็นลายเสือนะคะ อันเนี้ยสั่งจากใน Shopee เป็นร้านพีจากจีนคือมันถูกมากราคาแค่29 บาท แล้วแบบไม่ใช่29 บาทที่แบบก้องแกงนะคะทุกคนเนี่ยให้ดู คือมันไม่ได้ก้องแกงเลยเด้อ มันแบบแข็งแรงอะ ถ้าร้านใน IG ที่เราไปสั่งใช่ไหม ที่เราเคยเห็นนะทรงเดียวกันเหมือนกันเลยนะ ก็เขาขายประมาณ50 บาท 60 แต่อันเนี้ย29 บาท คือมันคุ้มมากทุกคน แล้วมันเป็นทรงที่แบบ เก๋มากอะ สวยๆ เดี๋ยวเราอีกอันให้ดูด้วย อีกอันนึงก็จะเป็นลายเสือนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ ทรงมันเก๋อยู่นะทุกคน ใส่ไปเที่ยวออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย นะ ได้ ต่อมา อันต่อมาเป็น อันนี้ค่ะ เซรั่มของเซนเทลล่า อันนี้ที่เราสั่งมาจากร้านพีเหมือนกันนะคะ ราคา อันนี้ขนาด 100 ml เราได้มาในราคา 400 กว่าบาท แต่ถ้าเกิด ในช็อปในไทยอ่ะ อันนี้ทุกคนสามารถซื้อได้ที่ All About You นะคะ จะอยู่ ไม่แน่ใจว่าราคา 100 ml มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่เคยเห็นมันผ่านน่าจะประมาณ 500-600 อะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันดีมากเลยค่ะ มันแบบไม่เหนียวหน้า ตัวเนื้อเซรั่มอ่ะ เป็นแบบ จะเหมือนคล้ายๆน้ำเปล่า แต่จะมี texture ที่หนากว่าน้ำเปล่านิดนึง แต่ว่าทาไปไม่เหนียวหน้า แล้วก็ซึมหน้าง่ายมาก แล้วก็ช่วยพวกแบบ รอยแดง รอยสิว สิวอักเสบ อะไรเงี้ย ช่วยให้หน้าแข็งแรงขึ้น อันนี้นะคะ ขนาดใหญ่ 100 ml เราเคยใช้ขนาดเล็กไปแล้วขนาด 55 ml แล้วมันใช้ดีแล้วก็หมดขวดแบบเกลี้ยงเลยแล้วก็เลยสั่งพีตัวนี้มาใช้ต่อนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะ คือมันไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ทุกคนดีมากๆเลย ใครที่เป็นสิวผิวแบบแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็อยากให้ไปลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วทุกคน ภูมิใจนำเสนออันนี้จะเป็นแบบ แดน ชุดชั้นในนะคะทุกคนรีวิวยันชุดชั้นในกันแล้ว นี่เราสั่งมา2รอบเลย2ห่อคือแบบมันน่ารักมากมันเป็นชุดชั้นในของวาโก้ที่ไป collab กับ ร้านที่เขาออกแบบสติกเกอร์ขายอะเราจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ คือเรากลัวอ่านชื่อร้านผิด ด้วยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูคือรีวิวยันชุดชั้นในกันแล้วนะคือดูดิ ว่ามันพันกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือดูดิทุกคนมันแบบลายมันน่ารักกระปุกกระปิกมากแล้วแบบเขามีของแถมให้ด้วยจ้าเป็นพวงกุญแจ ที่ทางร้านออกแบบเองแล้วก็สติกเกอร์ ถ้าใครที่เป็นสาวกพวกของน่ารักน่ารักพวกสติกเกอร์อะไรเงี้ยน่าจะรู้จักร้านนี้นะ เป็นร้าน Stick with me ทุกคนแบบใครที่ชอบของน่ารักน่ารักพวกสะสมสติกเกอร์น่าจะรู้จักพวกกุญแจอะคริลิกอะไรเงี้ย ร้านนี้แบบเขาดังอยู่นะคะมีทั้งใน IG แล้วก็ใน Twitter แล้วเขามา collab กับวาโก้แล้วแบบมันน่ารักมากเลยอะแล้วดูของแถมอะมีให้ทุกตัวนะคะทั้งสติกเกอร์แล้วก็พวงกุญแจอะคริลิกเลย คือแบบ น่ารักมาก เดี๋ยวให้ดู นี้ แบบ เราไม่ได้อนาจารนะทุกคนแบบกกนก็คือแบบ น่ารักมากเลย ปุ๊กปิ๊กมากทุกคนแบบแล้วเขาขายเป็นเซตเราสั่งมาจากใน วาโก้ Official ใน Shopee นะคะทุกคนแบบตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วยปกติมันเซตละพันนิดๆแต่ว่าตอนนี้เหลือเซตละ799 บาทแล้วก็ได้ของแถมแบบนี้ก็คือมันน่ารักมากแบบอยากให้ทุกคนไม่ได้ลอง ไปดูแล้วก็ลองซื้อกัน อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งตอนแรกเราสั่งมาแค่3ตัวใช่ไหมแล้วแบบ มันน่ารักแล้วมันลดราคาก็อ่ะสั่งอีกจ้าสั่งมาเพิ่มอีก นี่ค่ะที่สั่งมาเพิ่มอีก ก็จะเป็นลายแบบ อยากได้ทุกตัว สั่งมาอีก อันนี้เป็นดีเทลตรงนี้ด้วยโอ้โหน่ารักมาก หมดแล้วค่ะ วันนี้ หมดแล้วนะคะสำหรับของที่เรามาทำ shopping haul วันนี้นะคะ ก็ไว้ถ้าเกิดใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ แล้วก็คลิปหน้าเราจะทำอะไรมาลงอีก ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากคอมเมนต์ถามอะไรก็คอมเมนต์ในคลิปได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ